รีวิวความแน่นของกาวหน่อยครับ <laughs> น่าจะหมายถึงตัวกาวที่เป็นขายึดกล้องตัวนี้ถูกต้องไหมครับได้เลยเดี๋ยวขออนุญาตถอดกล้องก่อนนี่นะนี่นะนี่นะอ๋อไหนๆก็มาทำคลิปนี้แล้วขออนุญาตอัปเดตเลยก็แล้วกันนะครับสำหรับกล้อง MUFU V20s ตัวนี้ครับที่ผมรีวิวไป เมื่อตอนวันที่ 18 ผมย้อนดูนะวันที่ 18 กรกฎาคมปีที่แล้วนะครับถึงวันนี้วันที่ 5 มกราคมปีถัดมาแล้ว 2025 แล้ว อีกไม่กี่วันก็จะครบ 6 เดือนเต็มครับ นี่ครับยังใช้งานได้ดีอยู่นะ <laughs> ขออนุญาตมาอัปเดตเลยก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวถอดกล้องก่อน นะและขาที่เห็นตอนนี้นะครับก็เป็นวันเดียวกันเลยครับติดตั้งที่ผมลงคลิปรีวิวให้ดูครั้งที่แล้วนู่นเลยนะครับวันเดียวกันเลยแล้วในคลิปที่ผมรีวิวให้ดูนั้นไม่ได้มีการปรับภาพปรับความคมชัดปรับแสงอะไรแต่อย่างใด ไปทดสอบมานะครับอัปโหลดลงมาจากกล้องครับเอามาลงให้ดูกันตามนั้นเลยนะแล้วก็เป็นขาตรงนี้เลยครับที่เป็นขาแถมมานะครับผม ขออนุญาตดึงให้ดูหน่อยนะ โอ้ยทำยังไงมันถึงจะออก <laughs> นี่ขาแถมเขานะตัวเฉพาะตัวกาวเขาเนี่ยครับของทางร้านนี้ก็ให้มาเป็นกาว 3M แท้นะครับเหนียวมากๆเลยนี่ติดมาตั้งแต่ตอนนั้นถึงตอนนี้จะ6 เดือนเต็มแล้ว ยังอยู่ดีแบบนี้เลยครับเพราะฉะนั้นตามที่ผมเตือนไว้ท้ายคลิปนั้นครับว่าก่อนที่จะติดตั้งให้ดูตำแหน่งเล็งตำแหน่งให้ดีๆครับเพราะว่าถ้าติดไปแล้วโอ้โหบอกเลยนี่อย่างนี้ครับถ้าจะแก้ไขมีทางเดียวครับต้องหาอะไร แข็งๆแบนๆแซะเข้าไปแล้วงัดออกมานะครับผมแน่นมากครับผม โอ้ย <laughs> เจ็บมือ นี่ดูมือผมแดงเลยดูดิเนื่องจากเขาเป็นขาแถมครับเขาสามารถปรับมุมกล้องอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตเอากล้องใส่ให้ดูนะครับผม เขาจะปรับมุมกล้องได้แบบนี้ครับ หมุนได้360องศานะครับผมคือพูดง่ายๆว่าปรับก้มเงยได้อะนะครับผมแต่ เนื่องจากผมติดตั้งไว้กับหมวกกันน็อกตำแหน่งนี้นะครับเวลาหมวกกันน็อกตรงๆแบบนี้กล้องเขาจะเอียงเห็นไหมครับตามภาพที่ผมลงในคลิปที่แล้วเลยมุมกล้องเขาจะเอียงหน่อยแล้วผมก็แจ้งไว้ในคลิปที่แล้วครับว่าถ้ามีโอกาสผมจะสั่งซื้อขาแยกเข้ามาครับตัวขาแยกเขาต้องซื้อต่างหากนะขาแยกเขาจะสามารถปรับ ได้รอบทิศทางเลยครับปรับก้มเงยได้และยังสามารถปรับมุมเอียงซ้ายขวาได้ด้วยสำหรับขาแยกต้องซื้อเพิ่มนะครับและถ้าผมจำไม่ผิดนะถ้าผมจำไม่ผิดวงเล็บก่อนนะถ้าจำไม่ผิดนะครับสำหรับขาแยกเขาจะไม่ใช่เป็นกาวติดแบบนี้นะครับผม จะเป็นแบบขันสกรูน็อตหกเหลี่ยมหรืออะไรประมาณนี้แหละนะครับก็จะยึดเข้ากับหมวกกันน็อกได้หลากหลายสไตล์นะครับผมหรือบางท่านที่ใช้เป็นขาแถมแบบนี้ติดหมวกกันน็อกใบหนึ่งแล้วมีหมวกกันน็อกอีกใบหนึ่งนะครับหรือมีหมวกกันน็อกได้หลายใบก็สามารถสั่งขาแยกไว้ได้ครับเพราะว่าแค่ขันสกรูออกก็ย้ายไปติดตั้งหมวกกันน็อกได้ทุกใบตามที่เราต้องการครับเผื่อบางท่านมีหมวกกันน็อกได้หลายใบเนาะแต่ถ้าใช้เป็นขาแถมนี่ติดแล้วติดเลยครับหมวกใบไหนก็ใบนั้นครับอยากจะเปลี่ยนหมวกกันน็อกใบใหม่มีทางเดียวที่ผมบอกก็คือต้องงัดออกมาเท่านั้นนะครับแต่ถ้าเป็นขาแยกซื้อต่างหาก แค่ขันสกรูย้ายไปติดหมวกกันน็อกได้ตามใจชอบกี่ใบก็ย้ายไปได้เลยเพราะฉะนั้นถ้าท่านใดอยากได้ขาแยกนะครับเดี๋ยวผมก็จะขออนุญาตปักตะกร้ารวมไว้ให้นะครับผมเป็นตะกร้าตัวนี้ชุด ตัวกล้อง V20S พร้อมขาแถมที่เป็นติดกาวแบบนี้อุปกรณ์เขาครบเซ็ตตะกร้าหนึ่งครับแล้วก็อีกตะกร้าหนึ่งจะเป็นตัวขาแยกเผื่อบางท่านอยากได้สั่งเพิ่มเติมอะไรอย่างนี้หรือบางท่านมีตัวนี้อยู่แล้วนะครับมี V20S อยู่แล้วของ MUFU นะครับผมก็สามารถสั่งขาแยกไปติดเพิ่มเติมได้นะครับผมแต่ตามที่ผมบอกในท้ายคลิปที่แล้วนะครับว่าถ้ามีโอกาสผมจะสั่งขาแยกมาใช้งานครับก็ ยังไม่มีโอกาสที่สั่งมาสักที <laughs> ตามที่เห็นในภาพนะครับมันก็จะมีมุมเอียงอยู่แต่ก็ถือว่าไม่ได้ซีเรียสอะไรครับถือว่ามุมกล้องเขาครอบคลุมได้ดีอาจจะมีเอียงบ้างเพราะว่าตำแหน่งหมวกกันน็อกผมติดตั้งแบบนี้ครับผม มันก็เลยทำให้ตัวกล้องเอียงนะครับผมก็ไม่ซีเรียสอะไรผมก็เลยไม่ได้สั่งยังไม่ได้สั่งขาแยกมานะครับผมก็ใช้ตัวนี้ขาแถมเข้ามานี่ครับผม นี่ ขาแถมเขานี่อย่างที่บอกเลยครับ6 เดือนแล้วนะครับผมแน่นมากนะ เพราะฉะนั้นถ้าท่านใดไม่ซีเรียสเกี่ยวกับมุมเขาจะมีเอียงซ้ายเอียงขวาอะไรก็แล้วแต่นะครับก็ไม่จำเป็นจะต้องสั่งขาแยกครับ ใช้ขาแถมเหมือนผมนี่ก็ได้ครับต้องติดได้เต็มหน้าแปลนครับแบบนี้จะแน่นแบบผมเลยเนี่ย6 เดือนเนี่ยแน่นอย่างนี้เลยครับผมดูดิ นี่ครับผม <laughs> แนบสนิทดีเหลือเกินเพราะฉะนั้นก็ขออนุญาตสรุปสั้นๆง่ายๆอย่างนี้ก็แล้วกันนะครับว่า สำหรับขาแถมเข้ามานี่ครับที่เป็นกาว 3M เขานี่ติดได้แนบสนิทแน่นดีครับ6 เดือนแล้วไม่มีปัญหาใดๆถ้าติดได้เต็มหน้าแปลนเขา อย่างนี้นะครับผมอยู่แต่บางตำแหน่งของการติดตั้งกับหมวกกันน็อกครับเห็นไหมอย่างเงี้ยกล้องเขาเอียงภาพที่ออกมาก็อาจจะมีมุมเอียงนะครับ นี่ก็เลือกตำแหน่งให้ดีเล็งให้ดีก่อนติดตั้งแต่ถ้าท่านใดอยากได้ขาแยกเอาไปติดตั้งเพิ่มที่สามารถปรับมุมก้มเงยของกล้องได้ปรับมุมซ้ายขวาได้ก็สั่งขาแยกไปนะครับแต่ถ้าท่านใดไม่ซีเรียสไม่จำเป็นต้องสั่งขาแยกก็ได้นะครับ เฉพาะชุดกล้องแล้วก็ขาแถมเขานี้ก็ ใช้งานได้เหมือนกันครับก็ตามนี้เนาะมาแจ้งให้ทราบว่า แน่นครับกาวเขาแน่นจริง <laughs> ยอมรับเลยแน่นจริงๆเพราะฉะนั้นตะกร้าหน้าคลิปผมจะใส่ไว้2ตะกร้านะครับเป็นลิงก์ตะกร้า2ตะกร้าเลยลิงก์ตะกร้าหนึ่งก็เป็นชุดกล้อง MUFU V20S ตัวนี้พร้อมขาแถมเพราะอุปกรณ์เขาครบเซตเลยตามผมรีวิวเลยนะครับผม กับอีกลิงก์ตะกร้าหนึ่งก็จะเป็นเฉพาะขาติดตั้งแบบขาแยกเรียกว่าขาแยกนะครับผมเอาไปติดตั้งกับหมวกกันน็อกใบอื่นได้เลยสามารถขันสกรูหกเหลี่ยมย้ายถ้าผมจำไม่ผิดนะหกเหลี่ยมน่าจะเป็นหกเหลี่ยมนะครับย้ายไปใส่ได้ทุกหมวกกันน็อกทุกใบตามที่เราต้องการเลยครับถือว่าใช้งานได้ดีครับนี่6 เดือนแล้วไม่มีปัญหาเลยครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับผม